สวัสดีครับชาว Auto Fact Hist ทุกท่าน ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Auto Fact Hist ช่องที่จะพาคุณดำดิ่งสู่โลกแห่งความจริงของยานยนต์ที่คุณไม่เคยรู้มาก่อน วันนี้เราจะมาไขความลับสุดยอดที่ซ่อนอยู่ในรถยนต์คู่ใจของคุณครับ คุณเคยคิดไหมครับว่า ชิ้นส่วนเล็กๆ อย่างสายพานหน้าเครื่อง จะเป็นจุดเริ่มต้นของตำนานรถยนต์ยักษ์ใหญ่ระดับโลกหลายแบรนด์ วันนี้เราจะมาเล่าเรื่องราวที่น่าทึ่งของมันกัน เตรียมตัวให้พร้อม เพราะนี่ไม่ใช่แค่เรื่องราวของเครื่องจักร แต่มันคือเรื่องราวของความพยายาม อุปสรรค และนวัตกรรมที่พลิกโฉมวงการยานยนต์ไปตลอดกาล รับรองว่าคุณจะต้องอึ้ง ย้อนกลับไปในยุคแรกเริ่มของอุตสาหกรรมยานยนต์ การส่งกำลังจากเครื่องยนต์ไปยังอุปกรณ์ต่างๆ เป็นความท้าทายที่ยิ่งใหญ่ ลองจินตนาการถึงยุคที่ยังไม่มีเทคโนโลยีที่ซับซ้อนอย่างทุกวันนี้ เหล่าวิศวกรยุคบุกเบิก ต้องเผชิญกับปัญหามากมาย ในการคิดค้นระบบที่เสถียรและทนทาน ในตอนนั้นสายพานที่ใช้ก็เป็นเพียงสายหนังธรรมดา ที่มักจะยืด ยาน หรือขาดอยู่บ่อยครั้งทำให้รถยนต์เสียกลางทางเป็นประจำ มันเป็นช่วงเวลาที่ยากลำบากมากครับสำหรับผู้ผลิตรถยนต์ในยุคนั้น ปัญหานี้สร้างความปวดหัวให้กับผู้ผลิตรถยนต์อย่างมาก เพราะมันกระทบโดยตรงต่อความน่าเชื่อถือของรถยนต์ที่พวกเขาผลิตออกมา ลูกค้าต่างบ่นถึงปัญหาเหล่านี้อย่างไม่ขาดสาย ซึ่งส่งผลเสียต่อภาพลักษณ์และยอดขายของแบรนด์อย่างมหาศาล และแล้วจุดเปลี่ยนสำคัญก็มาถึงเมื่อเทคโนโลยีวัสดุศาสตร์เริ่มก้าวหน้า มีนักวิทยาศาสตร์ และวิศวกรผู้ไม่ย่อท้อได้ทุ่มเทค้นคว้าวิจัยวัสดุใหม่ๆ เพื่อมาทดแทนสายหนังแบบเดิมๆ พวกเขาใช้เวลาหลายปีในการทดลองผสมผสานสารเคมีต่างๆ เพื่อให้ได้มาซึ่งยางสังเคราะห์ ที่มีคุณสมบัติพิเศษ ทั้งทนทานต่อความร้อน ความชื้น และแรงเสียดทานสูง ซึ่งนี่แหละครับ คือจุดเริ่มต้นของสายพานหน้าเครื่อง สมัยใหม่ที่พวกเราคุ้นเคยกันดี การค้นพบครั้งนี้เหมือนกับแสงสว่างปลายอุโมงค์ที่เข้ามาช่วยแก้ไขปัญหาที่ค้างคามายาวนานให้กับอุตสาหกรรมยานยนต์ การมาของสายพานยางสังเคราะห์ได้พลิกโฉมหน้าอุตสาหกรรมยานยนต์อย่างแท้จริง แบรนด์รถยนต์ต่างๆ เริ่มนำสายพานชนิดใหม่นี้มาใช้ในรถยนต์รุ่นใหม่ๆ ของพวกเขา และผลลัพธ์ที่ได้ก็คือ ความทนทานที่เพิ่มขึ้นอย่างมหาศาล รถยนต์สามารถวิ่งได้ไกลขึ้น ทำงานได้ราบรื่นขึ้น โดยไม่ต้องกังวลเรื่องสายพานขาดกลางทางอีกต่อไป นี่เป็นชัยชนะครั้งยิ่งใหญ่ ที่ทำให้ผู้บริโภคมีความเชื่อมั่นในรถยนต์มากขึ้น และเป็นรากฐานสำคัญที่ทำให้แบรนด์รถยนต์หลายแห่ง สามารถสร้างชื่อเสียงและเติบโตมาจนถึงทุกวันนี้ได้ แบรนด์ต่างๆ เริ่มโปรโมทจุดเด่นด้านความน่าเชื่อถือนี้อย่างจริงจังในโฆษณาของพวกเขา ซึ่งทำให้ภาพลักษณ์ของอุตสาหกรรมยานยนต์โดยรวมดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัด แต่เรื่องราวไม่ได้หยุดอยู่แค่นั้นครับ เมื่อเทคโนโลยีก้าวหน้าขึ้น รถยนต์ก็มีความซับซ้อนมากขึ้นตามไปด้วย อุปกรณ์ต่างๆ ที่ต้องใช้กำลังจากเครื่องยนต์ก็มีมากขึ้น ไม่ว่าจะเป็นพวงมาลัย power คอมเพรสเซอร์แอร์ หรือไดชาร์จ สายพานแบบเดิมๆที่เป็นเส้นเดียวจึงไม่เพียงพออีกต่อไป จึงเกิดนวัตกรรม สายพานแบบ multi-ribbed หรือสายพานที่มีร่องหลายๆ เส้นขึ้นมา สายพานชนิดนี้สามารถขับเคลื่อนอุปกรณ์หลายอย่างได้พร้อมกันอย่างมีประสิทธิภาพ ลดปัญหาการสั่นสะเทือน และเพิ่มความทนทานได้อีกหลายเท่าตัว ซึ่งเป็นหัวใจสำคัญที่ทำให้รถยนต์สมัยใหม่ สามารถทำงานได้อย่างราบรื่น และมีประสิทธิภาพสูงอย่างที่เราเห็นในปัจจุบัน นี่คือวิวัฒนาการที่สำคัญอีกขั้นหนึ่ง ที่ทำให้รถยนต์สามารถตอบสนองความต้องการของผู้ใช้งานได้อย่างสมบูรณ์แบบมากขึ้น ไม่ว่าเทคโนโลยีจะก้าวหน้าไปมาก แต่ปัญหาเกี่ยวกับสายพานหน้าเครื่องก็ยังคงเกิดขึ้นได้ครับ ไม่ว่าจะเป็นการเสื่อมสภาพตามอายุการใช้งาน การฉีกขาด หรือแม้กระทั่งเสียงดังผิดปกติ ปัญหาเหล่านี้อาจจะดูเล็กน้อย แต่หากปล่อยทิ้งไว้ อาจส่งผลร้ายแรงต่อเครื่องยนต์ได้ เพราะสายพานเส้นนี้คือผู้ขับเคลื่อนระบบสำคัญต่างๆ ในรถยนต์ ลองนึกภาพดูสิครับ ว่าถ้าสายพานขาดกลางทาง ในขณะที่คุณกำลังเดินทางไกล จะน่าหงุดหงิดและอันตรายแค่ไหน นี่คือบทเรียนสำคัญที่บอกให้เรารู้ว่า การดูแลรักษาสายพานหน้าเครื่องเป็นประจำ คือสิ่งที่ไม่ควรมองข้ามเด็ดขาด ปัจจุบัน ผู้ผลิตรถยนต์ชั้นนำทั่วโลก ยังคงให้ความสำคัญกับการพัฒนาสายพานหน้าเครื่องอย่างต่อเนื่องครับ ไม่ว่าจะเป็น Mercedes-Benz บี เอ็ม ดับเบิลยู Toyota Honda หรือ Ford ทุกแบรนด์ต่างลงทุนวิจัยและพัฒนาวัสดุใหม่ๆ ที่มีน้ำหนักเบาลง ทนทานยิ่งขึ้น และมีประสิทธิภาพในการส่งกำลังที่สูงขึ้นไปอีก บางแบรนด์ถึงขั้นพัฒนาสายพานให้มีอายุการใช้งานที่ยาวนาน เท่ากับอายุการใช้งานของรถยนต์เลยทีเดียว นี่แสดงให้เห็นว่าสายพานหน้าเครื่องไม่ใช่แค่ชิ้นส่วนเล็กๆ แต่เป็นหัวใจสำคัญที่ขับเคลื่อนนวัตกรรม และเป็นส่วนหนึ่งที่สร้างความแตกต่างให้กับแบรนด์รถยนต์แต่ละยี่ห้อได้อย่างชัดเจน มันเป็นหลักฐานที่ชัดเจนว่า แม้เทคโนโลยีจะก้าวหน้าไปมากแค่ไหน แต่พื้นฐานสำคัญอย่างสายพานก็ยังคงเป็นจุดที่ต้องให้ความสำคัญและพัฒนาอย่างไม่หยุดยั้ง ในฐานะผู้ใช้รถยนต์ เราสามารถสังเกตความผิดปกติของสายพานหน้าเครื่องได้ง่ายๆครับ สัญญาณเตือนแรกๆ คือเสียงดังเอียดอาด ขณะสตาร์ทเครื่องยนต์ หรือขณะเลี้ยวพวงมาลัยสุด น่าเป็นสัญญาณว่าถึงเวลาต้องเปลี่ยนแล้วครับ อย่ารอจนกว่าสายพานจะขาดนะครับ เพราะนั่นอาจนำไปสู่ปัญหาใหญ่ที่ทำให้คุณเสียเงินและเสียเวลามากกว่าที่คิด การตรวจสอบและบำรุงรักษาตามระยะเวลาที่กำหนด จะช่วยยืดอายุการใช้งานของสายพาน และช่วยให้รถยนต์ของคุณทำงานได้อย่างเต็มประสิทธิภาพอยู่เสมอ การใส่ใจในจุดเล็กๆ เหล่านี้ จะช่วยให้คุณประหยัดค่าใช้จ่ายในการซ่อมบำรุงระยะยาวได้เป็นอย่างดี เรื่องราวของสายพานหน้าเครื่อง สอนให้เราเห็นว่าแม้แต่ชิ้นส่วนเล็กๆ ที่ดูไม่สำคัญ ก็สามารถเป็นจุดกำเนิดของนวัตกรรมที่ยิ่งใหญ่ และเป็นหัวใจสำคัญที่ขับเคลื่อนอุตสาหกรรมยานยนต์มาจนถึงทุกวันนี้ครับ จากปัญหาเล็กๆ ในอดีตนำมาซึ่งการค้นคว้าและพัฒนาอย่างไม่หยุดยั้ง จนกลายเป็นความก้าวหน้าทางเทคโนโลยีที่ทำให้ชีวิตเราสะดวกสบายขึ้น เรื่องราวความสัมพันธ์ระหว่างวิศวกร ผู้ผลิตและผู้ใช้งานรถยนต์ ที่ต่างก็มีส่วนร่วมในการพัฒนาและใช้ประโยชน์จากนวัตกรรมนี้ทำให้เห็นว่าความสัมพันธ์ที่แข็งแกร่งและไว้วางใจกัน คือสิ่งที่ทำให้ทุกสิ่งเป็นไปได้ ความเข้าใจในเรื่องราวเหล่านี้ทำให้เรามองเห็นคุณค่าของรถยนต์ที่เราขับขี่อยู่ทุกวัน แตกต่างไปจากเดิมอย่างแน่นอน เป็นยังไงกันบ้างครับกับเรื่องราวของสายพานหน้าเครื่องในวันนี้ หวังว่าทุกท่านคงจะได้เกร็ดความรู้และแรงบันดาลใจดีๆ กลับไปไม่มากก็น้อยนะครับ ถ้าคุณชอบเนื้อหาแบบนี้ และไม่อยากพลาดเรื่องราวสุด Exclusive เกี่ยวกับยานยนต์อีกมากมายจาก AutoFactHist อย่าลืมกด subscribe ช่องของเรา กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่ให้พลาดทุกคลิปใหม่ๆ และที่สำคัญอย่าลืมกดไลค์คลิปนี้ และแชร์ให้เพื่อนๆของคุณได้รู้เรื่องราวที่น่าสนใจนี้ด้วยนะครับ หรือถ้าใครมีความคิดเห็น หรืออยากให้เราเล่าเรื่องอะไรเกี่ยวกับรถยนต์อีก ก็คอมเมนต์มาบอกกันได้เลยนะครับ ทุกคอมเมนต์คือกำลังใจสำคัญสำหรับทีมงาน AutoFactHist ของเรา แล้วพบกันใหม่ใน อี พี หน้า สวัสดีครับ